สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาซ่อมน็อตฝาสูบนะครับ เกลียวมันรูดนะครับ ที่อยู่กับฝาสูบนะครับ ตัวเนี้ย จริงๆเนี่ยครับลักษณะ ฝาสูบเราถอดออกมานะครับมันก็จะ เนี่ยน็อตฝาสูบมี2ตัวนะครับเวฟ 110i นะครับ ตัวข้างบนตัวข้างล่างส่วนใหญ่ที่ชอบรูดกันนะครับ ตัวนี้เกิดจากการแบบขัน บ่อยนะครับ แล้วก็ขันเกินค่านะครับ ขันแน่นเกินไปนะครับ มันก็เลยทำให้ รูดหวานนะครับ ทีนี้นะครับ มันก็มี2วิธีนะครับในการทำนะ เราก็ต้องถอดฝาสูบเนี่ยไปให้โรงกลึงทำนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ตัวเนี้ยวิธีนี้คือต้นทุน ประหยัดต้นทุนนะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่งบประหยัดนะครับ ไม่ต้องการที่จะถอดฝาสูบนะครับ เพราะว่าถ้าเราถอดฝาสูบยังไง มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ มันจริงๆก็ไม่แนะนำอยากให้ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเศษมีอะไรที่จะอาจจะตกไปในเครื่องได้นะครับ แต่เราก็จะป้องกันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เศษอลูมิเนียมนะครับ เวลาเราตาบเกลียวเนี่ยมันจะตกไปนะครับ ก็ สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือหาผ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ หาผ้าแล้วก็เจาะรูนะครับ ผมก็เจาะรูเนี่ยครับ แล้วเรา ก็พาดไปนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดนะครับ แล้วก็ให้มันโผล่มานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็โผล่มาประมาณนี้นะครับ เนี่ยให้มันโผล่มาเฉพาะ รูที่เราจะเจาะตามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ใช้สว่านในการเจาะเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูในอุปกรณ์ที่เราจะทำนะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ ไอ ทองเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะ รูในมันจะเป็น เบอร์10นะครับ ขนาดเบอร์10แต่จริงๆถ้าจะพูดตามเบอร์จริงๆ มันจะไม่ใช่เบอร์10นะครับ มันจะอยู่สักประมาณ6มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ เกลียวประมาณ6มิลนะครับ เกลียวน่าจะ 1.2 นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าขนาดตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ6มิลหรือ ภาษาน็อตเราแบบช่างทั่วไปก็จะเรียกเป็นเบอร์10นะครับ เรียกง่ายๆก็คือขนาดเบอร์10ที่เราใช้กันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็ดอกสว่านนะครับ ดอกสว่านตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี ดอกตาบนะครับ ตัวนี้ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือดอกตาบ 3/8นะครับ ตัวนี้นะครับ 3/8 คูณ 16 ตัวนี้ที่เราจะใช้นะครับ เพราะร่องมันจะเป็นร่องนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เอาตัวนี้ทาบดูนะครับ เนี่ยมันก็จะลงร่องพอดีนะครับ เอาทาบดูอย่างเงี้ยมันจะลงร่องพอดี ขนาดเดียวกันนะครับ ขนาดเดียวกัน ก็ดอกสว่านที่เราจะเจาะเข้าไปนะครับ เราก็หามันจะมี3ตัวนะครับ ดอกชุดซ่อมเนี่ย ดอกตาบมี3ตัว เราก็เอาตัวที่มัน เล็ก หัวมันจะเล็กที่สุดนะครับ มันจะเรียงกัน1 2 3ไปนะครับ เราก็ วัดดูตรงหัวนะครับ ไม่ต้องปลายมากเกินไปนะ เอาสักประมาณสัก คือเราก็กะเอาให้มัน นิดหนึ่งนะครับ ประมาณเข้ามาสัก ให้มันโผล่ไปประมาณมิล2มิลนะครับ เราก็ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ประมาณสัก8มิลนะครับ8มิลเราก็หาดอกสว่านที่ประมาณ8มิลเหมือนกันนะครับ ดอกสว่านตัวนี้ก็ประมาณ8มิลนะครับ ความโตของมันนะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการเจาะนะครับ เจาะตาบได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะตาบนะครับ อันนี้เราก็ตาบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ทองเหลืองนะครับ ส่วนน้ำยาที่ล็อกเนี่ยผมใช้เป็นไอ้ กาวปะเหล็กนะครับ เพราะว่าเวลามันแข็งตัวมันจะแข็งนะครับ มันจะ เวลาเราถอดน็อตอะไรเงี้ยมันจะไม่ไหลออกมานะครับ ถ้ามีน้ำยาล็อกเกลียวก็ใส่น้ำยาล็อกเกลียวได้นะครับ แต่เผอิญผมหมดพอดีก็เลยได้ใช้ ตัวนี้แทนนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเรา ซ่อมเกลียวนะครับที่เราซ่อมเกลียวไปนะครับ ก็จริงๆก็รอให้กาวมันแห้งนะครับ กาวที่เราใส่ไปตอนที่เราขันเข้าเนี่ยให้มันแห้ง เวลาเราใช้งานมันจะไม่ หมุนตามน็อตนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักพักก็ใช้ได้นะครับทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงกาวตัวนี้มันแห้งช้านิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับแข็งแรงกว่าเดิมเพราะว่ามันจะเป็นทองแดงเฮ้ยทองเหลืองนะครับตัวนี้ ของเดิมอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมมันก็ นิ่มนะครับแต่จริงๆถ้าเกิด เราหมุน แบบพอดีมือนะครับมันก็จะไม่ ลูดออกนะครับแต่ตัวนี้น่าจะมือหนักไปหน่อยนะครับ ก็ลูดเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่โผล่ออกมานะครับเราก็ใช้เลื่อยเนี่ยครับตัดเอานะครับเราก็ตัด เนี่ย มันก็ขาดง่ายๆนะครับไม่ต้องไปใช้หินเจียอะไรนะครับแล้วก็ ใช้ตะไบนะครับถูเอานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆที่จะต้องการที่จะทำเองนะครับก็สิ่งที่จะต้องซื้อนะครับ ตัวนี้จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้เอาครีมล็อกอะไรก็ได้นะครับใช้นะครับ ส่วนผมซื้อไว้นะเพราะใช้ประจำนะครับก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ ดอกสว่านนะครับสว่านที่จะต้องใช้นะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับในการซ่อมแล้วก็ทองเหลืองนะครับ ตัวประมาณตัวละ20-30 บาทประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับตัวที่เอาไว้มันก็จะเป็นประมาณนี้ พวกนี้ก็จะซ่อมเกลียวหัวเทียนนะครับ นี่นะครับ จะซื้อไว้เนี่ยครับ เพราะว่าที่บ้านเป็นร้านซ่อมด้วยนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อไว้นะครับ เวลาเราซ่อมอะไรให้ลูกค้าซ่อมเองอะไรนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ ก็ไม่ยากครับถ้าทุกคนต้องการทำเองนะครับ ก็เหมือนที่ให้ดูตามคลิปเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ